โรงงานลูกชิ้นที่พ่อแม่ส่งมึงมาดัดสันดานนี่ แอนดริวหัวเราะร่าอย่าบอกนะว่ามึงลองชิมสินค้าตัวเองก็ใช่นะสิ หัสวียักไหล่เข้าไปข้างในได้หรือยังหรือจะยืนให้ยุงกัดได้มาถึงที่แล้วก็ต้องขอเปิดหูเปิดตาหน่อยแอนดริวดีดก้นบุหรี่ทิ้งแล้วดึงคอเสื้อตัวเองขึ้นก่อนจะกอดคอหัสวีเดินนำเข้าไปในร้านเหล้าตรงหน้าส่วนต้นหนวิ่งเอาถุงลูกชิ้นทอดไปทิ้งในถังขยะก่อนจะเดินตามหลังเพื่อนเข้าไป ต้นหนไม่ใช่คนชอบเที่ยวกลางคืนแต่เห็นหนุ่มเนิร์ดแบบนี้เขาเป็นคนชอบฟังเพลงมากเพลงหลากหลายสไตล์หากร้านไหนมีดีเจเปิดเพลงเก่งๆเขาก็จะไปฟังอยู่บ่อยๆและแน่นอนว่าคนที่พาต้นหนไปก็คือแอนดริวกับหัสวี แสงไฟในบาร์วิบวับตามจังหวะเสียงเพลงพนักงานต้อนรับเดินนำพวกเขาทั้งสามไปหาโต๊ะนั่งมุมดีๆเพราะดื่มเบียร์มาก่อนหน้านี้แล้วแอนดริวจึงสั่งเบียร์มาเพิ่มส่วนต้นหนได้แต่น้ำอัดลมเพราะมีหน้าขับรถกลับซึ่งเจ้าตัวก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เด็กเชียร์เบียร์รินเบียร์ให้แล้วหัสวีก็ยกแก้วเบียร์ของตนขึ้นดื่มดับอารมณ์หงุดหงิดในใจทั้งที่เสียงดะนตรีสนุกสนาน เขาอยู่เมืองนอกดีๆพ่อก็ไปตามตัวลากเขากลับเมืองไทยก็บอกแล้วว่าเรียนจบพักสักสองปีจะเรียนต่อหรือไม่ก็หางานทำเขาไม่อยากกลับเมืองไทยไม่รู้ใครข้าไปฟ้องพ่อกับแม่ว่าเขาได้เมียฝรั่งทั้งคู่กลัวว่าเขาจะคว้าใครไม่รู้มาเป็นสะใภ้ก็เลยไปลากเขากลับมา งานบริษัทของพ่อก็ธุรกิจใหญ่โตไม่ยอมให้เขาทำกลับส่งเขามาอยู่บ้านปู่กับย่าที่เป็นเจ้าของโรงงานลูกชิ้นยอดสยามซึ่งตอนนี้ทำแฟรนไชส์ลูกชิ้นทอดยอดสยามหนุ่มดีกรีนักเรียนนอกให้มาทำงานโรงงานลูกชิ้นนี้น่าเสียดายค่าเทอมจริงๆพี่ๆค่ะสนใจซื้อบัตรวง Black Lady ไหมคะบัตรพันห้านั่งเหล้าฟรีหนึ่งลิตรค่ะชื่อวงอะไรไม่รู้จัก แอนดริวหัวเราะออกมาแล้วยกเบียร์ขึ้นดื่ม Black Lady มาเล่นที่นี่เหรอต้นหนถามอย่างสนใจใช่ค่ะวงเต็มมาครบทุกคนเลยค่ะพนักงานยังเชียร์ด้วยความหวังที่จะขายบัตรให้ได้ เพราะนั้นหมายถึงจะได้เปอร์เซ็นต์ด้วย สนใจเหรอ หัสวีถามเพื่อนซีมาวันไหนเหรอต้นหนถามพนักงานวันเสาร์นี้ค่ะพี่วันนี้วันอะไรวะแอนดริวถามเพื่อนวันพฤหัสแล้ว ต้นหนตอบแล้วหันไปยิ้มตาหนีให้หัสวีตอนแรกว่าจะส่งนายแล้วกลับกรุงเทพนี่ถ้าเราขออาศัยนอนบ้านปู่ย่านานต่อสักสองสามคืนจะได้ไหม อยู่เป็นเดือนก็ได้หัสวีตอบบ้านปู่ย่าเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์มีห้องพักหลายห้องไม่ได้ทำให้เพื่อนลำบากแน่นอนหรือจะให้เปิดโรงแรมก็ยังได้งั้นซื้อครับต้นหนพูดกับพนักงานแล้วหยิบมือถือมาสแกนจ่ายค่าบัตร วงนี้ดังขนาดทำให้ต้นหนควักเงินเองเลยหรือเนี่ยแอนดริวออดแซวเพื่อนไม่ได้ เป็นวงใต้ดินแต่มือกลองเจ๋งมากเป็นผู้หญิงทั้งวงด้วยต้นหนอธิบายสวยไหมหัสวีถามยิ้มยิ้มต้นหนนิ่งไปนิดหนึ่งแล้วเกาท้ายทอยไม่รู้ดิความสวยของเรากับของนายไม่เหมือนกันเรื่องแค่นี้ทำไมต้องตอบยากจังวะแอนดริวยักไหล่วันเสาร์ก็รู้ดีจะได้อยู่เป็นเพื่อนกูด้วย หัสวียกเบียร์ขึ้นดื่มไม่รู้ว่าชีวิตบ้านนอกกับโรงงานลูกชิ้นจะเป็นยังไงแต่เขาจะหาทางเผ่นกลับกรุงเทพให้เร็วที่สุดตอนที่สามหัสวีตื่นเอาเกือบเที่ยงพอๆกับแอนดริวที่ตื่นเพราะหิวส่วนต้นหนคนตื่นเช้าก็ยังตื่นไปบ้างเล็กน้อยความที่ต้นหนเติบโตมากับตายายจึงเข้ากับคนแก่ได้ง่ายบ้านปู่ย่าเป็นบ้านทรงไทยใต้ถุนสูงแต่ชั้นบ้านแยกย่อยหลายห้อง ส่วนด้านล่างเปิดโล่งร่มรื่นมีชุดรับแขกนั่งเอกเขนกได้สบายบริเวณบ้านมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นรายล้อมให้ความรู้สึกสดชื่นและไม่ร้อนนัก แตกต่างจากบ้านที่กรุงเทพที่อยู่ในหมู่บ้านหรูราคาหลายสิบล้าน คุณนวีตื่นแล้วรับอาหารเช้าเอออาหารเที่ยงเลยไหมคะ แม่บ้านเอ่ยถามนางละไมอยู่บ้านนี้มานานเคยเห็นหน้าตาหัสวีตั้งแต่เขายังเด็ก ขอผมด้วยนะครับ ได้เลยค่ะคุณแอนดริวป้าละไมยิ้มแย้มแล้วเดินไปทางครัวต้นหนเดินเข้ามาพร้อมคุณปู่ยอดชัยและคุณย่ากุหลาบของหัสวีคนเป็นปู่สายหน้าระอาใจก่อนจะบ่นออกมาเสียงดังฟังชัด ตื่นเอาเที่ยงแบบนี้พ่อแม่ถึงได้ส่งมาอยู่กับปู่ย่าเอาเถอะวันนี้ยกเว้นให้แต่พรุ่งนี้เริ่มงานห้ามตื่นสายแบบนี้เด็ดขาด หาจะให้เริ่มงานพรุ่งนี้เลยเหรอครับคุณปู่ไม่ใจร้อนไปหน่อยเหรอหลานเพิ่งมาถึงจะได้ทำงานเลยได้ไง ได้สิก็ปู่สั่งอยู่นี่ไง ขอพักสักสองสามวันสิครับเออเอางี้วันจันทร์ดีกว่าเริ่มงานวันจันทร์รอเพื่อนผมกลับกรุงเทพก่อนผมจะไปทำงานกับปู่เลยครับหัสวียกเอาเพื่อนมาอ้างแอนดริวกับต้นหนสบตากันแล้วเออห่อหมกช่วยเพื่อนอีกแรง นะครับคุณปู่ แอดริวออดอ้อนไหนๆก็ได้กลับมาบ้านนอกเอ้ยบ้านต่างจังหวัดทั้งทีขอพวกเราอยู่เที่ยวเล่นสักสามสี่วันนะครับ คุณปู่ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงผมกลับบ่ายวันอาทิตย์แน่นอนเพราะมีงานที่ต้องไปสสางที่กรุงเทพต้นหนพูดเสริมแต่ก็เป็นเรื่องจริงถ้าเขาไม่ติดว่าจะดู Black Lady ให้ได้ก็คงกลับวันนี้แล้วให้เด็กๆพักผ่อนสักหน่อยเถอะงานที่โรงงานก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากคุณย่าหัวเราะขึ้น มามากินข้าวเที่ยงกันละไมให้เด็กตั้งโต๊ะได้เลยนะ อาหารเที่ยงเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะไปกินข้าวก่อนค่อยคุยกันคุณย่าเตือนแล้วให้หลานชายจูงไปนั่งที่โต๊ะอาหารทั้งสองแม้เป็นปู่ย่าแต่อายุห้าสิบหกปียังแข็งแรงดีจึงดูแลกิจการโรงงานผลิตลูกชิ้นด้วยตัวเองเพราะไม่อยากบังคับให้ลูกๆต้องมาทำตามความฝันของตน ทั้งสองมีลูกสองคนคนโตคือพ่อของหัสวีส่วนลูกคนรองเป็นลูกสาวแต่งงานแยกไปอยู่กับสามีไม่ไกลจากบ้านใหญ่นักทั้งคู่ช่วยดูแลกิจการโรงงานลูกชิ้นแต่ยังไม่มีลูกเสียทีตอนนี้ก็เท่ากับว่าหลานคนเดียวของครอบครัวก็คือหัสวี อร่อยมากเลยครับ ต้นหนพูดขึ้นแล้วขอเติมข้าวแอนดริวที่ไม่ค่อยกินอาหารไทยยังเจริญอาหารมากกว่าปกติวันกลับย่าจะให้คนเตรียมของกินใส่กล่องโฟมไปให้นะคุณย่ายิ้มอารมณ์ดีไม่ถูกปากเหรอตาวีอร่อยครับคุณย่า หัสวียิ้มอยู่ที่นี่ผมต้องน้ำหนักขึ้นแน่ๆแต่ละคนผอมๆกันนั้นคุณปู่บ่นกินให้มันเยอะๆทำงานโรงงานต้องใช้แรงเยอะล้อเล่นหน้าปู่ผมให้ผมมาทำงานกับปู่นะแล้วโรงงานลูกชิ้นไม่ใช่ของปู่เหรอ ปู่ขึงตาใส่คิดว่าปู่จะให้ทำงานนั่งโต๊ะเหรอไม่ต้องห่วงปู่จะให้แกไปทำงานในโรงงานก่อนเรียนรู้ทุกอย่างในโรงงานถ้าทำได้ดีปู่จะเลื่อนตำแหน่งให้เอง ปู่ผมเรียนจบอะไรมาจะให้ผมมาทำงานโรงงานเนี้ยนะรู้ว่าเรียนจบเมืองนอกเมืองนาแต่ทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์นี่ผมคงไม่ต้องอยู่ที่นี่ทั้งชีวิตนะก็ขึ้นอยู่กับที่แกทำตัวแกเองนั้นแหละกินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงทำงานปู่เอาจริงเหรอคราวนี้หัสวีเสียอ่อนลงเขานึกภาพตัวเองใส่ชุดพนักงานโรงงานลูกชิ้นไม่ออกเลย จริง ปู่ย้ำแล้วหันไปทางป้าละไมชุดของตาวีมาส่งหรือยังมาตั้งแต่สองวันก่อนแล้วค่ะ ป้าละไมหัวเราะเบาๆสงสัยสาวโรงงานคนได้กริดกันแน่มีหนุ่มหล่อไปทำงานน่าสนุกนะครับต้นหนพูดขึ้นสนุกก็มาทำสิหัสวีแยกเขี้ยวใส่ ต้องกลับไปแก้งานวิจัยเอาไว้ถ้าเสร็จงานที่โน้นแล้วขอมาเล่นที่นี่บ้างนะครับแอนดริวสงบปากสงบคำไม่กล้าพูดมากประเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วยคิดว่าเป็นบ้านตัวเองก็ได้อยากมาเที่ยวเมื่อไหร่ก็มาได้นะลูกคุณย่าพูด ที่นี่มีที่เที่ยวเยอะอยู่นะน้ำตกก็มีนะอยู่ห่างจากบ้านเราไปสิบกว่ากิโลเอง ไม่ใช่แนวผม หัสวีเบ้ปากกินข้าวแล้วผมว่าจะขับรถเล่นเสียหน่อยตามใจ ปู่ก็แกล้งเบ้ปากใส่หลานบ้างมื้อเที่ยงใช้เวลาเกือบชั่วโมงจึงอิ่มหนำกันเต็มที่หัสวีชวนเพื่อนออกไปขับรถเล่นรอบเมืองเสียหน่อยจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แอนดริวกับต้นหนเห็นดีด้วยทั้งหมดจึงผลุบหายไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องพัก ป้าละไมเข้ามารายงานว่ามีลูกหนี้เอาเงินมาใช้หนี้คุณย่ากุหลาบจึงเดินลงมาที่ชั้นล่าง นางยิ้มเมื่อเห็นหญิงสาววัยยี่สิบสวมชุดนักศึกษายืนรออยู่ก่อนแล้วนิรินยกมือไหว้อย่างนอบน้อมสวัสดีค่ะคุณย่ากุหลาบหนูนิรินมาแต่หัววันเลยวันนี้ไม่มีเรียนเหรอลูก มีค่ะแต่หนูผ่านมาทางนี้เลยเอาเงินมาใช้หนี้ก่อนค่ะ ขยันจริงๆเรียนจบแล้วมาทำงานกับย่าไหมงานที่โรงงานมีหลายตำแหน่งนะหนูเรียนบริหารใช่ไหมลูกค่ะนิรินยิ้มกว้างเทอมหน้าหนูหาที่ฝึกงานอยู่อาจได้รบกวนคุณย่ากุหลาบนะคะเอาสิอย่าฝึกงานที่ไหนถ้าเบื่อบ้านเราไปฝึกงานกรุงเทพก็ได้นะลูกชายย่ามีบริษัทใหญ่โตอยู่กรุงเทพ เด็กบ้านนอกอย่างหนูไม่กล้าไปทำงานกรุงเทพหรอกค่ะอีกอย่างหนูห่วงย่ากับน้องๆด้วยเป็นเด็กดีจริงๆแล้วนี้ขายลูกชิ้นทอดเป็นยังไงบ้างขายดีมากเลยค่ะยืนไม่ได้นั่งพักเลยนิรินหัวเราะเสียงใส ปู่กับย่าไม่ใช่คนต้นคิดเรื่องแฟรนชงแฟรนไชส์อะไรนี่หรอกของลูกสาวกับลูกเขยเป็นคนริเริ่มถ้ามันไปได้ด้วยดีก็ดีใจกลัวแต่คนอื่นจะเจ๊งเพราะเรา ไม่เจ๊งหรอกค่ะคนได้กำไรก็เจ้อนงนั้นแหละนิรินได้แต่บ่นในใจเธอหยิบเงินสดออกจากกระเป๋ายื่นให้คุณย่ากุหลาบเพราะหาเงินค่าเทอมให้น้องไม่ทันเลยต้องมาขอกู้ยืมเงินเอาเงินมาใช้หนี้แล้วมีเงินใช้เหรอลูกมีอยู่ค่ะอย่าให้ตัวเองต้องลำบากนะลูกนะ ขอบคุณค่ะแค่มีคนเป็นห่วงน้ำตาก็ไหลให้ได้แม่แท้ๆยังไม่เคยมาเหลียวแลแบบนี้นิรินได้แต่สูดลมหายใจลึกๆกลั้นไม่ให้น้ำตาไหล เธอเดินตามคุณย่ากุหลาบไปที่โต๊ะไม้ขนาดใหญ่ ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ